คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาโดยความรักมั่นคงอันบริบูรณ์ของพระองค์ข้าพงหลายได้เข้าไปในพระนิเวศของพระองค์และนมัสการตรงต่อพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความยำเกรงพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพงหลายซึ่งข้าพงหลายเตรียมถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงปิติยินดีในความอธรรมความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์ พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่คนชอบธรรมพระองค์ทรงคุ้มครองเขาไว้ด้วยความโปรดปรานประดุจเป็นโล่ป้องกันเขาพระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณซ้อนพระคุณพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ผู้ใดที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อก็ดำเนินอย่างมั่นคงดีแต่ผู้ที่ทำทางของตนให้ชั่วก็ปรากฏแจ้งแก่คนอื่นผู้ที่ขยิบตาก็ก่อความยุ่งยากแต่ผู้ที่ตักเตือนอย่างกล้าหาญจะสร้างสันติภาพ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนและทรงว่ากล่าวตักเตือนข้าพงหลายผ่านทางพระวจนะของพระองค์ในแต่ละวัน เพื่อช่วยทุกๆคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้นั้นดำเนินชีวิตใหม่อย่างถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้านับวันเสียงร้องกล่าวโทษของเมืองต่างๆบนผืนแผ่นดินโลกนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเหตุเพราะผู้คนปฏิเสธและดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบมีความโลภรักเงินทองและแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ แม้แต่คนของพระเจ้าก็หันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อจนกระทั่งตกจากระดับอันควร ยกอวัยวะไปใช้ในทางการอธรรมขาดความยำเกรงต่อพระเจ้าและทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ซึ่งเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ ขอฤทธิ์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำลายเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกๆสายพันธุ์ที่สร้างความเดือดร้อนในท่ามกลางผู้คนอยู่ในเวลานี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายขอทรงเยียวยารักษาบรรดาคนเจ็บป่วยที่ทนทุกข์มาช้านานให้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของทุกๆคนกลับสู่สภาพดีอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์เดชอันไม่มีขีดจำกัดของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเสริมกำลังทั้งผู้นำและสมาชิกในทุกๆคริสตจักรที่จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้เกิดการฟื้นฟูจิตวิญญาณอยู่เสมอทุกๆวันเมื่อข้าพงหลายได้ภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน